หัวระกัดเนี่ยหัวระเบิดเลยเนี่ย
ดามาดิ
ถ้าระเบิดมาเรียบร้อยหมดเลยเนี่ย
มันเอามา
ใครใครไปเก็บมาพี่
อีกคนไปหาปลาบ่อตะเคียนไง
อ๋อ
เขาเจอมาเขาจะไปชั่งกิโลถามผมว่าขายได้ไหมบอกเฮ้ยมันระเบิด
อ๋อ
เห็นหรอเป็นโลเนียมนึกว่าเป็นโลเนียมมั่ง
น้องผู้หญิงเป็นคนไปไป เรามาแจ้งพี่ไปฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมันเป็นยังไงเราไปเก็บมายังไงครับ
ไม่หนูไม่ได้เก็บเขาเก็บมา
เก็บมา
ใครเก็บมาครับ
บ้านบ้าน
คนหนึ่งเขาไม่รู้ไง
เขาออกไปทำงานแล้ว
อ๋อ
แล้วเขามาถามผมว่าชั่งกิโลได้ไหมผมว่าเฮ้ยมันระเบิดนี่
ครับพี่
เออ บอกให้เขาวางไว้นั่น
อ๋อ
เฮ้ย
คือจะกำลังจะเอาไปขายเหรอพี่
เขาเขา
อ่าเขามาถามผม
เขามาถามพี่ดูใช่
ชั่งกิโลขายได้ไหม
อ่า
ใช่
แล้วพอพี่รู้เป็นระเบิดทำไงพี่
อ่าผม
เอาเอาวางนู่นเลย
เขาก็วางไว้
อ๋อ อืมแล้วพี่รู้ได้ไงเป็นระเบิดตอนแรก
รู้ก็ก็เห็นมันทรงมันก็น่าจะใช่นะ
ครับ อืมคือเขาไปเก็บมาจากที่ไหนอะครับ
เนี่ยบ่อตะเคียนเนี่ย ตรง
อยู่ในบ่อเลยเหรอ
เอออยู่ข้างทางเลย
อ๋อ
อยู่ข้างบนอ่ะไม่ได้อยู่ในน้ำนะ
ครับ ครับไม่กลัวนะพี่
ไม่กลัว
<laughs> อันตราย
เดี๋ยวใส่ถุงหิ้วมาดีไม่ล่วงซ้อนมาผมเลย
ครับเอาเหรอ
แล้วเก็บมาก็ไม่บอก
เอาเขาซ้อนรถพี่มาด้วยเหรอ
อ่าไปหาหอยไง
ครับ แล้วพี่มารู้ตอนไหนว่ามันเป็นระเบิดอ่ะ
ก็เอาเขาเอาออกมาให้ผมดูไง
มาถึง
อ๋อ
หิ้วอ่ะ
บ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
นี่อันนี้มันชั่งชั่งกิโลได้ไหมอ้าวโอ้ย
อ้าว อืม ครับ เอาไว้ ครับอันตราย
ถ้าความร้อนมากระเบิด
เอาแล้วแล้วแล้วตอนตอนไปเจอเจอมาไงครับ
ฮะ มันมันเจอตรงตรง ตรงที่หนูไปหาหอยกันนั่นแหละแต่แต่หนูตกปลาอยู่
อ่า
แล้วหนูเลยเห็นเขาวาง
ตรงบ่อเหรอตรงบ่อเหรอ
ไม่ใช่วางตรงบ่อหรอกมันเป็นมันเป็นแบบนี้อันนี้เป็นถนนคอนกรีตใช่ป่ะ
อ่าครับ
แล้วนี่มันก็วางไว้ตรงนี้
เอาวางไว้ริมถนนในในหนองตะเคียนเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วเราก็เก็บมา
ค่ะ
แล้วเรารู้ไหมเป็นระเบิดอะครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แล้วเก็บกลับมาบ้านเลยเหรอครับ
มาเก็บเข้ามาปุ๊บหนูก็หนูก็ชี้ให้คนนี้เขาดู
อ่าครับ
หนูบอกว่าพี่เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้เนี่ยเดี๋ยวหนูไม่มีหนูไม่มีตังค์ใช่ไหมหนูบอกเดี๋ยวไปเอาหาอะไรไปขาย
ครับ ครับ
นั่นเนี่ยเอาเอาเหล็กเอาอะไรไปขายก็หนูก็หาเหล็กเสร็จเหล็กก็เก็บกันจริงๆอะแหละแต่ว่ามันมาเจอแบบนี้คือก็ตกใจหนูก็หนูจะทำอะไรไม่ถูก
กำลังจะไปขายเหรอมันหนักไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
หนักไหม
หนักค่ะ
เหรอแล้วพอรู้เป็นระเบิดทำไงครับ
ก็พี่เขาบอกมาหนูก็ตกใจน้องๆก็บอกหนูมาด้วย
ไม่กลัวเนาะ
กลัวค่ะพอได้ยินข่าวมาแบบว่าอุ้ยระเบิดนั่นน่ะอุ้ยโอ้มึงหยิบมาได้ยังไงเขาว่า
เอาเหรอ ยืนยันไม่กลัว
ตอนแรกหนูไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวเนาะ ตอนนี้ไม่กลัวระเบิดเนาะ
กลัวดิ
เอากลัวเหรอครับ <laughs> โอเค
หนู
โอเคโอเค
หนูก็เลยผมจะทำไงดีเมื่อคนอื่น
อ๋อเราเก็บของเก่าเหรอครับเก็บของเก่าขายเหรอ
คะ
เราหมายถึงเราเก็บของเก่าขายเหรอ
เปล่าค่ะ
อ๋อไปตกปลาแต่เจอมาเก็บมากะว่าไปขายเป็นเหล็กอะนะ
ค่ะ ค่ะ พอดีแฟนหนูไปเรือมันไม่ได้ทิ้งตังค์ไว้ให้ปลาไม่ได้เมื่อวานนี้ไง
อ๋อ ครับ
เลยหาตังค์อย่างนี้หนู
อ๋อครับ ก็คือไปตกปลาหา ไปเก็บระเบิดกลับมาเลยนะ ครับ
ค่ะ หนู โอ้ แล้วอันนี้มันอะไรหนูก็ไม่รู้หนูคิดว่าเป็นอะไรรู้ปะมันเป็น <laughs> มันเป็นอะไรผู้สว่านอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทิ้งไว้อะ
อืม กะว่าวันนี้ไปขายสบายแล้ว
สว่าน
ใช่ไหม
เป็นสว่านลูกจ่อแล้วมันแบบมันหลุดอะไรเงี้ยเขาอาจจะทิ้งคน
ครับ
เออ หนูคิดว่าอย่างนั้น
<laughs>
หนูก็หยิบมาขายอะดิ
หยิบไปเลยถ้าไม่หยิบอ่ะมันก็อยู่นั่นเดี๋ยวคนอื่นก็ไปเจอ
อันนี้มันมีอะไรที่ร้ายแรงอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเป็น ลูกระเบิดอันตรายอันตราย
อยากจะไปขายว่าอะไรหนูหนูหนูไม่มีตังค์เพราะว่าเมื่อวานแฟนหนูไปเรือกลับมาไม่มีตังค์ไง
<laughs> เออ อันตรายพี่ถ้าไม่ไม่แน่ใจก็แจ้งทางนี่เขาก่อนดีกว่า
แล้วผมไม่ได้อยู่บ้านไงไปเรือ
ครับ มันไม่คุ้มค่า
เข้าไปเก็บอะไรขายเงี้ย
เออเขารู้แล้ว
ครับพี่ ช่วงนี้รัศมีแรงมากนะ
จากการตรวจสอบของเจ้าที่ อี โอ ดี กองทัพเรือนะครับ ก็พบว่าลูกระเบิดดังกล่าวเป็นลูกระเบิดเครื่องยิงขนาด หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งอยู่ในสภาพเก่าแต่พร้อมใช้งานนะครับ ในขณะนี้ก็เตรียมที่จะเข้าเก็บกู้นะครับ เพื่อนำไปทำลายและตรวจสอบหาที่มาของระเบิดลูกนี้นะครับ
ใคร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 เป็นคนหยิบ แทงแทงหยิบฮะ หยิบ หยิบไปหยิบตัวลูกกับหางมานะยกขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วก็วางแล้วก็ให้มันขยื่น แล้วก็อีกคนนึงนี่ก็หิ้วอันนี้เข้าไป ใช้มือด้วย
บอกว่ามันเป็น อาร์ พี จี
เออ หลบหลบแป๊บนึงเสร็จแล้วแป๊บเดียว
พ่อกำลังกินข้าวอร่อยอร่อยเลย
ไปไหนแล้วคนเมื่อกี้เนี่ย ไอ้น้องคนเจอเมื่อกี้เนี่ย ดีผมเจอพอดีเขาจะถามผมว่าขายได้ไหมอันเนี้ยอุ้ย เขาไปทำไงมาได้ เขาไปหาหอย แล้วเขาเจอเจอข้างทาง เขาก็เก็บใส่ถุงมากะว่าขาย
ครับ ลูกคอหกสิบครับ คอหกสิบครับ แต่ส่วนของชนิดมันผมยังไม่อยากฟันธงเพราะว่ามันสีมันเป็นสีส้มไงไม่รู้ว่าเขาไปทาสีมาเปล่า
งานนี้สวรรค์ช่างเล่นตลกนะครับ เธอไปตกปลากับคิดว่าเจอสว่านวางทิ้งไว้นะครับ ไม่คิดว่ากลับมาถึงบ้านจับแจ็คพอตแตกคือระเบิดสังหารดีๆนี่เองนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ชาวบ้านในชุมชน ซอยธรรมวิทยารู้ว่าเธอนั้นเก็บของเก่าได้นะครับ คิดว่าคงมีมูลค่ามีราคานะครับ แห่กันมาดูนะครับ แต่เมื่อรู้ว่าเป็นระเบิดเท่านั้นนะครับ ทางใครและทางมันกันเลยทีเดียวนะครับ
อุ้ย หนูไม่ฆ่าตัวตายเลยเหรอเนี่ย
อ่าไม่ไม่หรอกครับมัน มันไม่ระเบิดก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันระเบิดมาก็จะงานเข้า
หนูก็หนูก็มองหนูหยิบหมดเลยแน่เลยเนี่ย